สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้จูลี่สิมารีวิวเด้อค่ะ สั่งของออนไลน์มา นี่ เดี๋ยวแม่นหยังมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มา เดี๋ยวจูลี่สิเปิดให้เบิ่งพร้อมกันค่ะ หัวก็มาฮอดพระเอกหัวก็ไปเอามาให้ค่ะพี่น้อง จูลี่สั่งของจาก Amazon เด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่านี่แม่นหยัง นี่ จูลี่สั่งปากกามาค่ะ จังที่เคยบอกเด้อค่ะพี่น้องปากกา อันนี้ใช้ดีค่ะ จูลี่เลยสั่งมาอีก อันนี้สีแดงเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้จากซองนี้เด้อค่ะ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอันกล้องนี้บัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งกล้องนี้กันว่า ของจูลี่แม่นอิหยังเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย โทษ โทษค่ะ อืม มันคืออะไร เห็นบ่พี่น้อง บ่เห็นซ้ำเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งดู นี่ก็คืออีกด้ามหนึ่งค่ะ อันนี้สีสีเขียวเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้สีสีแดง สั่งพร้อมกันแต่ว่าแพ็คมาคนละอย่างเด้อค่ะ นี่ ซาร่าแกรนของซีบรา ศูนย์จุดห้า มิลลิ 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 มิลลิอหย่างละพี่น้อง เอ็ม เอ็ม มิลลิเมตรเอง แล้วก็อันนี้ก็คือ ส่วนอันนี้คืออะไร มาดูกัน อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นอันนั้นเด้อค่ะพี่น้อง เป็นไดอารี่จูลี่หรือว่าสมุดบันทึกจูลี่เด้อค่ะ สั่งมาอีกแล้ว <laughs> สั่งมาอีกแล้วค่ะ นี่สีม่วงค่ะพี่น้อง นี่สีม่วงค่ะ สีม่วง อย่างที่เคยบอกเด้อค่ะพี่น้อง บางคนอาจจะสงสัยว่าจูลี่เป็นหยัง คือมีหลายอันแท้ คือมีไดอารี่หลายแท้ จูลี่เป็นหยัง จังที่บอกเด้อค่ะ เป็นบ้าเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วคนเฮามันมักบ่คือกันจังว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จูลี่เป็นบ้าเด้อค่ะ มักสั่งมา <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ เป็นของ ของ Filofax เด้อค่ะ ของ Filofax รุ่นนี้สิเป็นรุ่น The Original สิเป็นอันนั้นเด้อพี่น้อง สิเป็นเอ่อเป็นหนังเด้อค่ะ เป็นหนัง นี่เนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะ นี่ สีม่วง <laughs> สั้นลักษณะเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ จูลี่มารีวิวให้เบิ่งซื้อดอกของสั่งมาจากออนไลน์ค่ะ นี่ Filofax Filofax กับปากกาสองด้ามเนาะค่ะสั้นค่ะคลิปนี้ก็เสียไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe นะคะพี่น้อง เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ นี่ อันนี้ก็สีแดงค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เป็นตับ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs> เป็นบ้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs>